งวดที่แล้วออก เก้าหกเก้าห้า ก็เข้าตัวกลับสองตัวนะครับให้ห้าเก้าออกเก้าห้านะครับมาต่อกับหลักพันนะครับมาต่อกับหลักร้อยนะครับมาต่อกับหลักสิบนะครับมาต่อกับหลักหน่วยบนนะครับ
Audio Jungle. Audio Jungle.
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสุดเดช Channel สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับทั้ง เอฟ ซี เก่าและ เอฟ ซี ใหม่ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณทุกๆกำลังใจและก็ขอบคุณท่านที่กำลังจะติดตามด้วยนะครับ คลิปนี้เรากลับมาพบกับแนวทางหวยลาวพัฒนา งวดประจำวันที่สามเมษายนสองห้าหกหกนะครับ เป็นแบบสูตรคำนวณด้วยโปรแกรมสามารถมีเข้ามีหลุดได้นะครับ ผิดถูกว่าไปตามสูตร ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางในการนำเสนอแนวทางเสี่ยงโชคเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กที่อายุต่ำกว่าสิบแปดปีควรมีผู้ปกครองแนะนำนะครับ และก็อย่าลืมสนับสนุนสลากที่ถูกกฎหมายด้วยนะครับ งวดที่แล้วออก เก้าหกเก้าห้า ก็เข้าตัวกลับสองตัวนะครับให้ห้าเก้าออกเก้าห้านะครับ มาเริ่มที่แผ่นแรกนะครับเป็นเด่นพันร้อยสิบหน่วยหรือเด่นบนล่าง ให้ดูที่ด้านล่างนะครับ นี่นะครับซ้ายมือในกรอบสี่เหลี่ยมสีแดงเด่นเลขสี่ เก้า แปด เจ็ด อาจจะมาสองตัวนะครับ สำหรับบนล่าง เลขสี่ตัวนี้นะครับ ก็ให้ทุกคนพิจารณากันเองนะครับนำไปจับคู่จับเลขกันเอง มาต่อกับเด่นพันร้อยสิบหน่วยใบที่สองนะครับใบนี้เป็นเลขคงที่นะครับให้ดูด้านล่าง นี่นะครับขวามือในวงสีน้ำเงินเด่นสี่ ห้า หก เจ็ด ซึ่งมีชนกับใบแรกนะครับ แล้วก็ซ้ายมือ ในวงสีแดงเด่นหนึ่ง สอง สาม เจ็ด งวดที่แล้วหลุด มีหน้าได้จับคู่ให้ถึงไม่ถูกนะครับ จับชุดให้เน้นๆสามแปดสี่ศูนย์ไม่มีสักตัวเลยสามแปดสี่ศูนย์ ออกฝั่งเดียวห้ากับหกฝั่งขวา งวดนี้ให้พิจารณากันเองนะครับจะจับเป็นคู่โต๊ดสี่ตัวบน หรือไม่จับ ก็ให้ตัดสินใจเองนะครับ ส่วนตัวแล้วผมจะใช้แค่ในวงสีน้ำเงินนะครับสี่ ห้า หก เจ็ด ในการจับชุดเลขสี่ตัวนะครับ ก็ให้ทุกคนคิดตัดสินใจกันเองนะครับ มาต่อกับเด่นพันร้อยใบนี้เป็นสูตรใหม่นะครับให้ดูที่ด้านล่าง นี่นะครับในกรอบสี่เหลี่ยมสีแดงขวามือเด่นสอง แปด เจ็ด หก เก้า ศูนย์ อดีตมันมาครบสองตัวนะครับ วันที่สามเมษา จะมาครบสองตัวไหม ให้เน้นแต้มรวม หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับ แต้มรวมก็หมายถึงสองตัวล่างบวกกันนะครับ เอาเฉพาะที่ลงท้ายนะครับ ยกตัวอย่างเช่นงวดที่แล้วออกเก้า หก เก้า ห้า สองตัวล่างก็คือเก้า หกนะครับ เก้าบวกหกได้สิบห้า เอาเฉพาะหลักหน่วยเลขห้าเรียกว่าแต้มรวมล่างนะครับ อย่างงวดที่แล้วผมก็เน้นให้ แต้มหนึ่งกับแต้มห้านะครับแต่ว่าผมจับชุดไปได้สามแปดแต้มรวมหนึ่ง แต่มันออกแต้มรวมห้า เก้า หกได้สิบห้าแต้มรวมห้า อย่างงวดนี้ ผมอยากให้มันมาครบนะครับ ถ้าเพื่อนๆจะจับ จับวินจับคู่กันเองก็ให้ คำนึงถึงแต้มรวม หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับ ยกตัวอย่างเช่นสองบวกแปดก็ได้สิบแต้มรวมก็คือศูนย์ อันนี้อันนี้ไม่น่ามานะครับเพราะว่าแต้มรวมที่ผมบอกคือหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับ ถ้า แปดบวกเจ็ดก็ได้สิบห้าแต้มรวมห้าอันนี้ก็ไม่ใช่นะครับ แปดบวกหก ได้สิบสี่เอออันนี้โอเคแต้มรวมสี่ เจ็ดบวกหกได้สิบสามอันนี้โอเคแต้มรวมสาม เก้าบวกหกได้ห้า ได้แต้มรวมห้าอันนี้ไม่ใช่ ก็ให้ลองจับวินกันดูนะครับแล้วก็ตัดด้วยแต้มหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับให้ทุกคน นำไปจับคู่กันเองนะครับ ตัดสินใจกันเอง มาต่อกับเด่นร้อยสิบหน่วยหรือเด่นบนทุกหลัก ใบนี้เข้ามาแล้วหลายงวดนะครับเดินมาแล้วหลายงวดโดยเฉพาะจับเป็นคู่โต๊ดสามตัวบนนะครับ งวดนี้สามเมษายนให้ดูด้านล่างนะครับ นี่นะครับในกรอบสี่เหลี่ยมสีน้ำเงินขวามือเด่นสี่ หก ห้า ศูนย์ เจ็ด ให้เน้นที่ห้าศูนย์เจ็ดนะครับและก็มาดูซ้ายมือในกรอบสี่เหลี่ยมสีแดงเด่นเก้า สอง หนึ่ง สาม แปด ให้เน้นเก้า สอง หนึ่งนะครับ ทุกคนสามารถจับคู่ระหว่างกรอบสีแดงกับกรอบสีน้ำเงิน โดยเน้นเก้า สอง หนึ่ง แล้วก็มาจับคู่กับห้าศูนย์เจ็ดเป็นคู่โต๊ดสามตัวบนนะครับ หรือจะจับทุกตัวก็ได้นะครับ หรือจะจับทุกตัวก็ได้นะครับ แบ่งครึ่งฝั่งละห้าตัวตามสีที่ผมบอกเลยนะครับสีแดงกับสีน้ำเงินนะครับ ให้ทุกคนตัดสินใจพิจารณากันเองนะครับ ลองนำไปจับคู่ดูจับชุดกันเองดูนะครับ เพราะว่าที่ผมจับคู่จับชุดให้ ผมใช้สูตรเยอะนะครับ มันจะมีสูตรที่ผิดรวมไปด้วยมันก็จะพาเพื่อนผิดไปหมดนะครับเพราะฉะนั้นจับชุดออกมามันก็จะไม่ตรงจะไม่แม่นนะครับ ทุกคนต้องหาวิธีจับคู่กันเองนะครับ ดวงใครดวงมัน มาต่อกับสิบหน่วยบนให้ดูด้านล่างนะครับ นี่นะครับในกรอบสี่เหลี่ยมสีแดงขวามือเด่นสอง หก สี่ สาม ห้า ผมเดาว่า น่าจะหลักหน่วยบนนะครับ ที่ให้ดูด้านล่าง แถวล่างสุดก็คืองวดที่จะถึงนะครับงวดปัจจุบัน ส่วนด้านบนคืออดีตนะครับ งวดที่ออกไปแล้วนะครับ ยิ่งบนมากก็ยิ่งเก่ามากนะครับงวดเก่างวดเก่างวดเก่าเก่ามากที่สุดอยู่ข้างบนเลขหนึ่งลำดับที่หนึ่ง ซ้ายมือนะครับเลขหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ถึงสิบหกคือลำดับงวดนะครับ ส่วนช่องต่อมาคือเลขที่ออกไปแล้วนะครับอย่างงวดที่แล้วเก้าหก เก้าห้านะครับ เราก็จะดูเลขเด่นอยู่ขวามือนะครับ และงวดที่จะถึงนี่นะครับลำดับที่สิบหก มีเครื่องหมายคำถามว่าสี่ตัวออกอะไร สองตัวออกอะไร แล้วก็ให้ดูขวามือนะครับคือเลขเด่น ดูตรงไหน ก็ให้สังเกตว่าเลขจากอดีตมันเดินฝั่งไหนก็ให้เลือกฝั่งนั้น อย่างงวดนี้มันเดินฝั่งขวาผมก็ทำกรอบฝั่งขวาไว้นะครับ เลขเด่นก็คือสอง สาม สี่ ห้า หกนะครับผมเดาว่าเป็นหลักหน่วยบนนะครับให้ทุกคนไป คิดจับคู่กันเองนะครับ มาต่อกับหลักพันนะครับ ใบนี้เป็นสูตรใหม่ หลักพันก็คือหลักสิบล่างนะครับตัวเดียวกันนะครับให้ดูที่ด้านล่างเด้อ นี่นะครับ ในกรอบสี่เหลี่ยมสีแดงซ้ายมือเด่นเก้า ศูนย์ หนึ่ง แปด เจ็ด ถ้าเพื่อนๆกลัวจะหลุดก็ให้ขยับไปทางขวามืออีกนะครับอย่างเช่นสอง ห้า ประมาณนี้นะครับให้ใช้เจ็ดตัว แต่ผมเน้นๆ แค่ห้าตัวนะครับ หรือหลักพันมันจะมาเลขศูนย์อีกนะครับ มันเคยมาติดกันสามงวดแล้วนะครับ ที่ออกศูนย์ เจ็ด ศูนย์ สี่ ศูนย์ หก ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ สอง เก้า ห้า มันออกสามงวดติดเลยเลขศูนย์หลักพันหรือหลักสิบล่างตัวเดียวกัน ก็ให้ทุกคนพิจารณากันเองนะครับ เก้า ศูนย์ หนึ่ง แปด เจ็ด ตัวไหนจะมาสิบล่างหรือหลักพัน นำไปคิดเองนะครับ มาต่อกับหลักร้อยนะครับ ใบนี้เป็นสูตรใหม่นะครับให้ดูด้านล่าง นี่นะครับในกรอบสี่เหลี่ยมสีแดงขวามือเด่นเจ็ด ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง ห้า สี่ โดยให้เน้นห้าตัวนะครับก็คือเก้า หก หนึ่ง ห้า สี่ ส่วนศูนย์กับเจ็ดให้ทำเป็นเลขรองนะครับ เด่นรอง หลักร้อยหรือหลักหน่วยล่างตัวเดียวกันนะครับ มาต่อกับหลักสิบนะครับ ใบนี้เป็นสูตรใหม่ให้ดูด้านล่าง นี่นะครับซ้ายมือในกรอบสี่เหลี่ยมสีแดงเด่นศูนย์ หนึ่ง เก้า สอง ห้า สี่ หก ใบนี้ไม่รู้จะเน้นให้ตัวไหนนะครับเพราะว่า มันขยับมาซ้ายมือตัวแรกเลยเลขเก้างวดที่แล้วนะครับ งวดก่อนหน้ามันอยู่ตรงกลาง งวดนี้สามเมษาก็เลยไม่รู้จะเน้นให้ตัวไหนนะครับสำหรับหลักสิบบนก็ให้ทุกคนพิจารณากันเองนะครับ มาต่อกับหลักหน่วยบนนะครับ ใบนี้ก็เป็นสูตรใหม่เช่นกันนะครับให้ดูด้านล่าง นี่นะครับขวามือในกรอบสี่เหลี่ยมสีแดงเด่นสาม สี่ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ห้า หกนะครับ โดยสิบหน่วยบน ใบที่แล้ว ผมเดาว่าหลักหน่วยบนคือสอง สาม สี่ ห้า หก ทีนี้เลขสอง ก็ไม่น่ามาหลักหน่วยบนนะครับก็จะเหลือสาม สี่ ห้า หกนะครับ น่าจะเป็นห้ากับหกนะครับ ก็ให้ทุกคนพิจารณากันเองนะครับ เจ็ดตัว มาต่อกับสรุปใบที่หนึ่งนะครับเป็นสรุปสี่ตัวตรง แต่สรุปมาทุกงวดก็ไม่เคยตรงนะครับสรุปมานานแล้วสี่ตัวแต่ก็อยากทำนะครับ อยากรู้ว่าจะแม่นตอนไหนนะครับ ที่มันผิดเพราะว่าผมใช้สูตรเยอะนะครับให้ทุกคนดูนะครับผมใส่ทุกหลักเลยใส่เต็มระบบ ผม ผมบอกทุกคลิปนะครับว่า ผมใช้สูตรเยอะต้องมีสูตรใดสูตรหนึ่งที่หลุดนะครับ เพราะฉะนั้นสี่ตัวตรงก็ไม่ตรงนะครับให้ทุกคนตัดเล่น หรือไม่ก็จับสลับ ไปกลับบนล่าง งวดนี้สามเมษายน สองห้าหกหก ให้ดูด้านล่างนะครับ นี่นะครับตัวเลขสีแดงๆรวมทั้งหมดสิบเอ็ดชุดมีเลข ศูนย์ สี่ สี่ เก้า ศูนย์ สี่ เก้า สี่ เจ็ด หก หนึ่ง หก เจ็ด หก สอง หนึ่ง เจ็ด หก หก หนึ่ง เจ็ด เจ็ด สอง หก แปด ห้า หก สาม แปด หก สอง หนึ่ง แปด หก สอง หก แปด หก ห้า สาม เก้า สี่ สี่ เก้า ให้เน้นแต้มรวมล่าง หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับ แล้ว หนึ่ง สอง สาม สี่ ดูยังไง ยกตัวอย่างเช่น ศูนย์ สี่ สี่ เก้า ชุดแรก เลขล่างก็คือ ศูนย์ สี่ นะครับ เมื่อบวกกัน นำศูนย์กับสี่บวกกันก็เท่ากับสี่ ก็ติดแต้มรวมสี่นะครับ ชุดนี้ก็โอเคนะครับศูนย์สี่ล่าง ต่อมาเจ็ดหกหนึ่งหก เจ็ดบวกหกเท่ากับสิบสาม ให้เอาเลขสามหลักหน่วยเป็นหลักนะครับในการคำนวณเลข เจ็ดบวกหกได้สิบสามแต้มรวมก็คือสามนะครับ อันนี้ก็โอเคนะครับ แล้วก็เจ็ดบวกเจ็ดได้สิบสี่แต้มรวมก็คือสี่ก็โอเคนะครับ แปด ห้าเท่ากับสิบสามแต้มรวมก็คือสาม อันนี้ก็ผ่าน หรือทุกคนจะจับสลับจับวิน ไปกลับ ก็ให้ ยกตัวอย่างเช่น ศูนย์ สี่ สี่ เก้า จับสลับไปกลับบนล่างตัวอย่างก็เป็นแบบนี้นะครับจับแบบนี้นะครับ ศูนย์ สี่ สี่ ศูนย์ ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ สี่ เก้า เก้า สี่ ประมาณนี้นะครับ ให้ทุกคนนำเลขของตัวเอง หรือ ของอาจารย์ท่านอื่นๆที่แม่นๆลองมาเทียบกันดูนะครับแล้วก็พิจารณาจับสลับหรือจะตัดเล่น ก็ให้คิดกันเองนะครับ มาต่อกับสรุปใบที่สองนะครับเป็นสรุปสามตัวบนนะครับ ใบนี้ก็ไม่เคยตรงนะครับ ต้องมีสูตรใดสูตรหนึ่งที่หลุด อย่างที่บอกในทุกๆคลิปนะครับ งวดนี้สามเมษายนสองห้าหกหกให้ดูด้านล่างนะครับ นี่นะครับตัวเลขสีแดงๆรวมทั้งหมดยี่สิบสี่ชุดมีเลข ศูนย์ ศูนย์ สาม หนึ่ง หก หก สี่ สี่ เก้า สี่ หก สาม สี่ เก้า สาม สี่ เก้า สี่ ห้า หก สาม หก หนึ่ง หก หก สอง หนึ่ง หก สอง ห้า หก สอง หก หก สี่ สาม หก ห้า สาม หก หก หนึ่ง หก หก สาม เจ็ด ศูนย์ สาม เจ็ด หนึ่ง หก เจ็ด สอง ห้า เจ็ด สอง หก เจ็ด สี่ สาม เจ็ด ห้า สาม เจ็ด หก สาม เก้า สี่ สาม เก้า สี่ สี่ โอ้เยอะมาก ตั้งยี่สิบสี่ชุด ไม่รู้จะเน้นให้ตัวไหนนะครับผมทำได้แค่เลขเด่น เลขเด่นสิบหน่วยบนก็คือสอง สาม สี่ ห้า หกนะครับ ไม่รู้จะเน้นให้ตัวไหนนะครับนำเลขสูตรของตัวเองมาเทียบกันดูนะครับ หรือท่านใดที่ไม่มีสูตรของตัวเองก็ให้นำเลขอาจารย์ท่านอื่นๆมาเทียบดูนะครับ มาต่อกับสรุปใบที่สามนะครับ ใบนี้เป็นสองตัวบนนะครับ งวดที่แล้วก็เข้าเลขกลับนะครับ ให้ห้าเก้าออกเก้าห้านะครับ งวดนี้สามเมษายนสองห้าหกหก ให้ดูด้านล่างนะครับ นี่นะครับ ตัวเลขสีแดงๆรวมทั้งหมดยี่สิบชุด มีเลขศูนย์ สาม หนึ่ง หก สอง ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง ห้า สอง หก สอง เก้า สี่ สาม สี่ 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 ห้า สี่ เก้า ห้า สาม ห้า สี่ ห้า หก หก หนึ่ง หก สาม หก ห้า หก หก เก้า สาม เก้า สี่ สิบหน่วยบน สอง สาม สี่ ห้า หก ติดทุกชุดนะครับ ยี่สิบชุด ก็ให้เลือกหลักหน่วยบน สาม สี่ ห้า หก นะครับ ที่มีติด สาม สี่ ห้า หก หรือนำเลขอาจารย์ท่านอื่นๆ หรือมีสูตรของตัวเอง มีเลขของตัวเองก็ลองนำมาเทียบกันดูนะครับ ว่าชนกันชุดไหนก็ให้เลือกเล่นชุดนั้น ให้พิจารณากันเองนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ ถ้าหากเพื่อนๆหรือ เอฟ ซี ท่านใดชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยเด้อ ยังไม่ผ่านกดเลยครับ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ